กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมไฟเตอร์คุงนะตอนนี้ก็อยู่กับเกมป๊อป3 part ที่ 7นะฮะ จาก part ที่ 6 ที่แล้วนะเราจะมาต่อกันเลยฮะ ไม่รู้ว่าเราจะแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนโซ่ตรวนหรือเปล่านะ มาลองเสี่ยงกันดูฮะ
I should do something.
ดูจากลักษณะ ใย
Go ahead, all to your death.
นี่ก็ รู้สึกใยนี่ก็
Will be of great use to them.
ยาวขึ้นแข็งขึ้นนะเป็นใยเป็นโซ่นะที่แข็งแรงนะ โอ้โห ดูเหมือนว่าตรงนี้มีศัตรูอยู่2ตัวนะ ฮึบ เออ ไอ้ควาย เก็บดาบเลยฮะมีประโยชน์เอาไว้สำหรับทำคอมโบนะ แล้วทางลงอยู่ตรงไหน อ้าว อ๋อตรงนี้ รอให้มันเดินมาก่อนนะแล้วเราค่อยเฉือนมันเงียบๆ อ้าวเฮ้ย ฟันผิดจังหวะนะ ตายซะไอ้สัส เอา ชวบชวบ โอเค ลุยต่อเลยฮะ ตรงนี้มีช่องแคบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
Something is happening down there.
Whatever it is, it will continue until you have defeated the Vizier. You cannot help these people.
Then let us make haste.
โอเคเราไม่เสียเวลาเราจะ ไปดีกว่า มัวแต่สู้กับไอ้พวกนี้ มันยากอะมันยากที่จะต่อสู้อะเพราะพวกนี้มันอึดขึ้นแล้วก็พลังโจมตีก็เยอะ เอาเป็นว่าผมไม่สู้ดีกว่านะคราวนี้ยอมอะ พอถึงตรงนี้รู้สึก ว่าเคยเล่นมาก่อนนะจะมีหมาตัวหนึ่งฮะ
I have to say I'm a bit disappointed.
วิ่งมาจากไหนไม่รู้ โอ้ย หมานี่โหดนะ
These creatures seem to feed off the sands.
แม่งเลย
Kill them before they steal any more from you.
โอ้ยหมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาบ้าคลั่งครับหมาตัวนี้ แทงแม่ง โอเค ไปต่อแล้ว ตรงนี้ไต่กำแพงผมกำลังกินขาไก่อยู่อร่อยไหม จ้ะ หยิบแป๊บ อร่อย รสใช้ได้ครับรสเค็มนะ โอเค ไป กระโดด พอถึงตรงนี้จะได้เป็นกายร่างเป็นสไปเดอร์แมนโซ่ตรวนอีกแล้ว อร่อย เอองั้นทำไมผมไม่ใช้อาวุธ โซ่ล่ะ โอเคสไปเดอร์แมน
Onward and upward, Prince. Hurry to the palace and reclaim your throne.
ไป วิ่ง
I'm moving as fast as I can. What do you suggest? That I grow wings and fly?
ฮึบ
One can always dream.
ดึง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 ตาย พลังจะหมดแล้วโอเคสไปเดอร์แมน โซแอป ไปแล้วครับตอนนี้สไปเดอร์แมนปีนขึ้นไปแล้วตอนนี้ฮึบ นี่ พอถึงตรงนี้ก็ร่างกายของเราก็กลับเป็นปกติกลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมฮะ เมื่อโดนน้ำอะ สังเกตว่ายัน
Babylon's defenders still live.
ของสไปเดอร์แมนโซ่ตรวนดู เหมือนว่าจะควบคุมถึง ตัวร่างกายแล้วมันใกล้จะควบคุมถึงร่างกายแล้วตอนนี้
Perhaps Father is among them.
อ่ะโอเคฮะเอาไว้แค่นี้ก่อนเจอกัน part หน้าฮะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ